สวัสดี FC ตอนเย็นอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ ซึ่งลบ YouTube ไปนะคะ ลบไปแล้วก็มาทำให้พี่จินใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะมาทำใหม่ มาเริ่มต้นให้เขาใหม่ ซึ่งว่า ป้าแมวมาคุยกับเขาว่าของเขาน่ะจัดไปคือชุดมันไม่สวย เลยให้เขาขายแบ่งเป็นต้นไป ท่านผู้ชมค่ะมี FC ที่มาบอกป้าแมวว่าพี่จินยังไม่ส่งของให้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวติดตามให้ แล้วต้องให้พี่จินส่งให้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นยังไงถึงไม่ส่งให้กันนี่ป้าแมวก็ตอนนี้ติดตามแล้วนะคะพี่จินบอกว่าส่งให้แล้ว ตอนนี้พี่จินกำลังไล่ดู ใบการส่งอยู่นะคะ ตรงนี้ก็พี่จินก็รับก็ขอโทษมานะคะท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จิน ติดต่อกลับไปวันนี้นะคะ FC ที่เคารพทุกท่านนี่นะคะ ก็คือ มันเขาอาจจะ อะไรยังไงก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าป้าแมวแก้ตัวให้ซึ่งกันและกันเนาะถ้าท่านใด แม้กระทั่งตัวป้าแมวเองก็เหมือนกันค่ะ บางทีป้าแมวก็ลืมส่งของ FC ก็มีคือว่า จะส่งแล้วเนี่ย แต่ว่าไป ข้ามไปอีกคนนึงแล้วกลับมาคนหลังนี่คือลืม อันนี้ป้าแมวก็ต้องกราบขอโทษ ที่กลางดวงใจของ FC แล้วก็ คุณตาคุณยายพี่ป้าน้าอาลูกหลานทุกท่านนะคะ อย่าถือโทษโกรธป้าแมวเลยนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็โทรมาหาป้าแมวนะคะป้าแมวยินดีส่งให้และต้นไหนที่ไม่ดีป้าแมวก็ยินดีเคมให้ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะป้าแมวก็กราบขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าป้าแมวผิดสิ่งใดไปก็อภัยให้ป้าแมวนะคะ โทรมาหาป้าแมวได้มาติ ว่าติอะไรกันก็ได้ หรือมาพูดคุยกับป้าแมวได้ตลอดนะคะ FC ค่ะบางครั้ง ถ้ามันดึกไปป้าแมวก็ไม่ได้รับสายนะคะป้าแมวก็ขอโทษนะบางทีก็กินยาแล้วก็หลับไปนะคะ FC ที่เคารพนี่นะคะค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ต้นไม้ของพี่จินนะคะท่านผู้ชมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ เห็นว่าสมควรต้นไหน F ก็ช่วย F ไปนะคะ อันนี้โทรเบอร์ป้าแมวนะคะท่านผู้ชมโทรหาเบอร์ป้าแมวนะคะ 0932861189 นะคะท่านผู้ชม อีกเบอร์นึงก็ 0643193413 นะคะ FC ที่เคารพนี่นะคะ เป็นเบอร์ป้าแมว add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะ ค่ะ ก็เห็นความเหมาะสมและสมควรป้าแมวก็จะขายให้ไม่แพงนะคะท่านผู้ชมก็ อยากก็พูดง่ายๆว่าก็เคยป้าแมวก็ ทำที่ป้าแมวทำได้นะคะ FC ที่เท่าที่ป้าแมวช่วยได้นะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยได้นอกจาก ช่วย ทำ YouTube ถ้าสิ่งไหนมันเหนือบากกว่าแรงป้าแมวบ้างมากไปมากป้าแมวก็ทำไม่ได้ก็ช่วยเท่าที่เราทำได้นะคะท่านผู้ชมจ๋าป้าแมวก็ช่วยสุดกำลังใจที่ป้าแมวมีนะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ช่วยได้เท่าที่ทำได้นะคะ FC คอมเมนต์ มาหาป้าแมวได้นะคะท่านผู้ชมบางครั้งป้าแมวก็ไม่ได้ตอบนะคะป้าแมวก็ขอโทษจริงๆนะคะท่านผู้ชมจ๋าค่ะป้าแมวก็จะตอบทุกคอมเมนต์ไปนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาเริ่มด้วยตอนนี้นะคะ เริ่มที่ชายชนก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะชายชนนะคะ ป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะหลอดใหม่มาแดงแบบนี้เลยนะนี่คือเป็นหลอดใหม่เขาจ้ะนี่นะคะป้าแมวขายให้เขาใน ราคากระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ150 บาทนะคะ สวยทุกกระถางนะคะ ชายชนของพี่จินนะนี่นะคะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่ไซส์สวยไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้เลยนะคะ กระถางละ150 บาทจ้ะมีอยู่3กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะมีอยู่3กระถางนะคะนี่นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมมี3กระถางค่ะ แล้วอันนี้เป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะ นี่นะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะนี่นะคะ ลูกไม้ธาตุบางแก้ว50 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจากป้าแมวไล่ ต้นไม้ไปทีละต้นแล้วเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดู บอนสีของป้าแมวนะคะ จะพาไปชมที่ป้าแมวได้รดน้ำไว้นะคะ อันนี้เป็นเหลืองสดุดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ เหลืองสดุดีนะคะ นี่นะคะ เหลืองสดุดี เอาไปต้นละ90 บาทนะคะท่านผู้ชม ต้นละ90 บาทนะ FC ที่เคารพนี่นะคะ90 บาทนะคะ แล้วต่อมาศิลาหุ้มทองของเขาก็สวยนะคะ หน้านี้นะ หน้านี้สวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ หน้านี้นะ100 บาทค่ะ FC เนี่ยนะคะ หลอดนี้ก็เอาไปลุ้นกันดูว่าเขาจะด่างไหมนะคะ นี่นะคะ หลอดนี้นะ มาใหม่ไปลุ้นกันว่าจะด่างไหมค่ะ ค่ะมนต์สวรรค์ สวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมค่ะ ขอให้พี่จินนะคะ ขอเลยนะคะนี่กระถางละ100 บาทจ้ะสวยๆเลยนะคะนี่นะ สวยมากค่ะ กระถางละ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นเทพอักษรา เทพอักษราด่าง เขาเรียกด่างลายหินอ่อนนะคะท่านผู้ชม แต่เขาจะด่างไปมากกว่านี้อีกนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ขายให้อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม150 บาทนะ เทพอักษราค่ะ กระถางละ150 บาท ซึ่งมี2กระถางนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ มี2กระถางจ้ะ แล้วเศรษฐีสุพรรณของพี่จินเขานะกัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม มีกระถางเดียวนะจ๊ะของพี่จินนะ มีกระถางเดียวจ้ะ100 บาทนะคะท่านผู้ชม กระถางเดียว100 บาทนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณนะคะ ค่ะ เหลืองสดุดีของเขามี2กระถางค่ะ ตัวนี้ ก็พูดไปแล้วว่ามันก็ลืมชื่ออีกนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะขายให้100 บาทนะคะ ต้นนี้นะลืมชื่อจริงๆนะคะ ต้นนี้ รากเขาเดินเต็ม ที่แล้วนะคะต้นนี้นะค่ะ ต่อมาเป็นชมพูทวีปแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวขายให้เลยนะคะ ราคา50 บาทจ้ะนี่นะคะป้ายมาแบบนี้นะคะ50 บาทขายไปเลยนะคะ50 บาทขายให้พี่จินค่ะ ต้นนี้เป็นพญาพานทองพญาพานทองอ่ะเขาจะสวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ มี2กระถางนะคะ กระถางละ100 บาทจ้ะพญาพานทองนะคะ แล้วต่อมาเทพธิดา เทพธิดาเนี่ยเขาจะกัดมาสีสวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะเทพธิดานะคะ ของพี่จินอ่ะ กระถางละ150 บาทค่ะ เทพธิดานะคะ จะสวยมากค่ะ มี2กระถางจ้ะ FC นี่นะคะ ค่ะแล้วอันนี้มาป้าแมวก็เลยจัดเป็นชุดให้เลยค่ะ ชายชนหนึ่งต้นแล้วก็ลูกไม้ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ เนี่ยเอาสามกระถางเอาไป100 บาทท่านผู้ชมค่ะป้าแมวจัดให้เลยนะคะ อันนี้ก็ ช่วยซื้อไปหน่อยนะคะท่านผู้ชมช่วยกันซื้อไปนะคะสามกระถาง100 บาทนะคะ นี่นะคะ ก็มีจองถนน มีลูกไม้แล้วก็มีชายชนนะคะ100 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ100 บาทนะคะ แล้วก็มีด้านนี้ เนี่ยนะคะก็มีต้นนี้เนี่ยชื่ออะไรเธอแมวลืมชื่ออ่านดูชื่อก่อน มงคลปฐม มงคลปฐมนะคะ แล้วก็นี่ชายชนแผง แล้วหนุมานอมพระพา100 บาทนะคะท่านผู้ชมกลุ่มนี้นะคะ100 บาทนะคะ ทุกกลุ่ม100 บาทนะคะ ที่เป็นกลุ่มนะ แล้วมีชายชน มีลูกไม้แบบนี้นะคะท่านผู้ชม100 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ มีชายชนมีหงเหิน100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่าส่งอยู่ที่70 บาทนะคะท่านผู้ชม70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ขอเป็นการโอนนะคะท่านผู้ชมขอเป็นการโอนให้พี่จินนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะบอนสีพี่จินก็มีประมาณขนาดแค่นี้นะคะท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นเจ้าหญิงอมผมเปียนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นเจ้าหญิงผมเปียนะคะ นี่นะคะเขาจะมี ใบออกม่วงๆแล้วก็ ใบเขาจะม้วนกลมเป็นเหมือนผมเปียแบบนี้นะคะ เขาจะออกเป็นสองสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ FC ที่เคารพเขาจะเป็นแบบนี้นะป้าแมวมีแบ่งหน่อขายนะคะท่านผู้ชม หน่อละ200 บาทนะจ๊ะตัดสดนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ หน่อละ200 บาทคือเจ้าหญิงผมเปียนะจ๊ะโทรหาป้าแมวได้นะคะท่านผู้ชม ยามเย็นๆป้าแมวก็พามาดูบอนสีของป้าแมวสวยๆนะคะ FC อันนี้ไม่ใช่ฟกหลงขาวนะคะ อันนี้ไม่ใช่ฟกหลงนะคะ อันนี้เป็น สาว บางสาวปากน้ำโพนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สาวปากน้ำโพนะคะต้นนี้เป็นฟกหลงขาวนะคะ นี่นะคะ ใบจะขาวแบบนี้ มันยังไม่แตกหน่อยังไม่อะไรนะคะ FC ฟกหลงขาวนะเพราะว่า ป้าแมวมันเพิ่งจะฟื้นเพราะว่าน้ำเขาท่วมหมดเลยไงของป้าแมวนะคะ นี่คือเพิ่งจะฟื้น ต้นนี้ท่านผู้ชมถ้าเห็นแบบนี้ไม่ใช่ฟกหลงขาวนะคะ นี่นะนี่เป็นสาวปากน้ำโพนะคะท่านผู้ชมสาวปากน้ำโพนะคะฟกหลงขาวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบเรียวยาวนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ นี่เป็นสาวปากน้ำโพนะป้าแมวเน้นย้ำนะคะ อันนี้ของป้าแมวก็ได้มาในนามราชพฤกษ์นะคะท่านผู้ชม ราชพฤกษ์นะคะเขาจะสีสันเขาจะเหมือนหลวงราชเสน่หาเลยนะคะ ราชพฤกษ์นะคล้ายๆกันนะคะท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ หูใบราชพฤกษ์เขานะนี่ตอนแก่นะคะท่านผู้ชม เขาแทบจะไม่มีอันนี้เลยนะคะ สังเกตกันดีๆนะคะ ราชพฤกษ์ กับหลวงราชเสน่หาจะคล้ายกันมากเลยนะคะ ป้าแมวก็ปลูกนางรากสดไว้ เห็นไหมคะ FC ปลูกไว้โดยที่ อันนี้คือเขาโตแล้วป้าแมวก็เอามาใส่กระถางคือเลี้ยงนอก เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงในตู้ค่ะเลี้ยงนอกตู้นะคะ แล้วแรกๆป้าแมวก็เลี้ยงในตู้พอให้เขาโตขึ้นมาสักหน่อยป้าแมวก็ถึงได้ แยกเขามาอยู่นอกตู้นะคะ FC เพราะพวกนี้คือไม้เขาถ้าเขาแข็งแรงแล้วคือเราเลี้ยงนอกตู้ได้หมดจ้ะ นี่นะจ๊ะป้าแมวพา ชม บอนที่สวยบ้านป้าแมวนะคะนี่ก็เป็นหนุมานออกศึกนะคะ เนี่ย กัดสีสวยๆแบบนี้เลยจ้ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ป้าแมวก็ ไม่ค่อย มีบอนเทพบอนด่างเท่าไหร่หรอกค่ะท่านผู้ชมจ๋าป้าแมวก็มี ประมาณนี้ นะคะ แต่ก็พอได้เก็บแต่ว่าถามว่ามีไหมมีค่ะ แต่ มันโดนน้ำท่วมหมด อันนี้ก็เป็น นี่นะคะ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ เป็นเท้าลำไพนะคะท่านผู้ชมเท้าลำไพป้าแมวก็เลี้ยงไว้นอกตู้แบบนี้นะคะ คือตอนเล็กๆป้าแมวก็ เลี้ยงเขาไว้ในตู้ก่อน พอโตมาแล้วป้าแมวก็ เนี่ยป้าแมวก็เอามาเลี้ยงไว้นอกตู้เลยนะจ๊ะนี่แบบนี้เลยนะ ค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นยาฆ่าปู นี่นะคะ ยาฆ่าปูแบบนี้ป้าแมวก็ ก่อนที่ป้าแมวจะปลูก เบี้ยน้อยๆลงไปหรือท่านผู้ชมย้ายกระถางเปลี่ยนย้ายกระถางก็เอายาฆ่าปูเนี่ยนะคะ ไปค้าวกับดินก่อนนะคะ เพราะว่ากันเพี้ยแมลงหนอนไรตามใบไม้หรือตามดินของเราอะค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะไม่ได้เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะคะพ่นฉีดทางใบหรือราดทางกกก็ได้นะคะ ไม่มีอันตรายนะคะ เป็นยาฆ่าปูนะคะ อันนี้นะต้นเนี้ย นี่ท่านผู้ชมเขามีสองต้นเห็นไหมคะ นี่ กระดูกใบเขา จะไม่เหมือนกันเลย ดูสิคะเนี่ย ป้าแมวก็ ถามว่าป้าแมวชื่ออะไร ต้นเนี้ย เหมือนวังทองหรือจะใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะป้าแมวเพราะว่า น้ำมันท่วมแล้วป้าแมวก็ตัดเอามาจิ้ม ปลูกไว้ใหม่นี่เขาเกิดมาเนี่ยแดงแดงสวยแบบนี้เลยค่ะ FC นี่นะคะ สวยมากแบบนี้นะถ้า FC รู้ว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรบอกป้าแมวมั่งนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวก็พามาดูบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไม่ใช่ว่าป้าแมว คือมันลืมจริงๆค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันนานมากแล้วเขาเกิดมาเนี่ย สวย สวยนะคะท่านผู้ชมยิ่งดูยิ่งสวย เขาจะแดงแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมแดงแดงเหมือนสีปูนเราอะค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมจ๋าไม่ใช่ เชิงชมพูนะคะ ถ้าดูในกล้องแล้วจะเหมือนชมพูนะคะ ไม่ใช่นะคะ แดงเหมือนปูนเรานะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ต้นนี้ก็เป็นหงเหมราชนะคะ นี่เอ๊ะไม่ใช่ขอทานโทษจ้ะสุพรรณหงส์ค่ะ เป็นสุพรรณหงส์นะคะ บอนที่ป้าแมวเลี้ยงไว้นะ มันเหลือจากน้ำท่วมมานี่ก็รอให้เขากัดสีก่อนถ้าเกิดว่าเลี้ยงในตู้เขาจะสวยมากนะคะท่านผู้ชมสุพรรณหงส์นะคะ นี่ป้าแมวเลยเอาออกมาเลี้ยงนอกตู้ให้เขาลงหัวเราจะได้หัวเขาเอาไปทำจำนวนแล้วแบ่งปัน FC นะคะ นี่คือเป็นบอนสุพรรณหงส์นะคะ FC นี่นะคะ สุพรรณหงส์ค่ะ ค่ะ FC ซื้อไก่ฮาวายไปจากป้าแมวแล้วเป็นยังไงบ้างคะของ FC อะค่ะ แดงขึ้นสวยแบบของป้าแมวหรือยังคะนี่นะคะป้าแมวก็เริ่มโตมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ป้าแมวขายให้ FC ไปต้นละ70 บาทนะคะนี่ป้าแมวของป้าแมวก็แดงประมาณขนาดนี้แล้วนะคะ ไก่ฮาวายนะท่านผู้ชม นี่ค่ะป้าแมวก็เลี้ยงลูกไม้ไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะเลี้ยงลูกไม้ไว้ อันนี้ป้าแมวไม่ได้ขายนะคะป้าแมวเลี้ยงไว้ว่าดูว่าเขาจะ สีสันเขาจะกัดเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าว่าอยู่ในตู้เขาจะกัดสีสวยมากกว่านี้ค่ะ FC อันนี้ป้าแมวเลย เลี้ยงไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวป้าแมวจะเอาเข้าในตู้ ดูซิว่าเขาอยู่ระหว่างอยู่ แดดร้อยฝนร้อยแล้วเขาคือสีเขาจะได้แค่นี้ แต่ว่าถ้าอยู่ในตู้ เขาจะกัดสีมากกว่านี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะป้าแมวก็ขอปิดท้ายด้วย ไก่ของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมไก่นะคะ นี่เป็นไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐีป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ ส่วนไก่ มเหสวนนะคะ ขายอยู่ที่150 บาทเหมือนกันนะจ๊ะไก่มเหสวนนะคะ แล้วก็มาไก่แก้วสวรรค์นะคะ นี่นะคะ ไก่แก้วสวรรค์นะป้าแมวขายให้กระถางละ400 บาทนะคะ มีแค่นี้นะคะ ไก่แก้วสวรรค์ของป้าแมวค่ะ FC ค่ะ แล้วก็มีเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดด่างทุกใบแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ด่างแบบนี้เลยนะคะป้าแมวขอกระถางเนี้ย400 บาทนะจ๊ะ400 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ค่ะประมาณนี้มืดแล้วป้าแมวก็ขอสวัสดี ไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ FC ที่เคารพป้าแมวขอขอบคุณในน้ำใจ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ ที่ช่วย F บอนสีป้าแมวนะคะ โทรหาป้าแมวนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อ นะคะ ว่าช่องป้าแมวตลาดบอนสี มีบอนสีสวยๆมาขายให้ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านนะคะ มาขายใน YouTube นี้นะคะ FC ที่เคารพค่ะ วันนี้ป้าแมวมืดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะ สวัสดีจ้า